สวัสดีค่ะ SP Family พรพร วันนี้กับเซฟตี้เอกนะคะ นี่มากินอาหารที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณครูค่ะ อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเวียงชัย นี่ค่ะ นี่คือหน้าร้าน นี่เซฟตี้เอกไปนั่งจองโต๊ะแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ร้านเขาจะเปิดเจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ นี่มาลองดูค่ะ นี่คือเส้นเล็กหมูน้ำตกก็ได้ทั้งหมูตุ๋นแล้วก็หมูเนื้อสดด้วยนะคะ น้ำซุปอร่อยนี่ได้ลูกชิ้น ก็ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามกินสองคนนี่อันนี้เป็นหมู ตามด้วยตับค่ะ นี่เลยเส้นนุ่มๆ เส้นเล็กเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ นี่ตามด้วยน้ำซุป นี่เรามากินข้าวกันต่อค่ะ ก็ที่สั่งมาก็คือข้าวหน้าหมูตุ๋น นี่ค่ะต้องตักน้ำจิ้ม คู่กับหมูตุ๋น แล้วก็ข้าวแล้วก็ผักเป็นคะน้าลวกค่ะ หมูนุ่ม น้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ เป็นกระเทียมแล้วก็มีรสชาติของขิงด้วย ก็อร่อยไปด้วยกันค่ะ กับอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวคุณครูนะคะ อร่อยมากค่ะ ข้าวหน้าหมูตุ๋น กับร้านก๋วยเตี๋ยวคุณครู น่าอยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอเวียงชัยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ